นี่คืออะไรวะ อ๋อ เออ ลองเฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ตายแล้ว ตายแล้ว ถ้าสมมุติอ่ะ คือ คือเรา stream ครั้งแรกไง เดี๋ยวก่อนนะ เออ ใครเนี่ย ใครดู ใครดูอยู่เนี่ย เออ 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 สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เบา เบาพัดลมก่อน นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง คือลอง test เฉยๆนะ คือ คือเราไม่เคย stream ใน YouTube นะคะ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือ อันนี้เราลองเปิดใน iPad นะ เฮ้ย ทำไมเราตกใจมากเลยแบบ ยี่สิบหก คนเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เอ่อ เสียงเป็นไงบ้าง เราควรจะหาที่ตั้งที่มันดีกว่านี้ อย่างเช่น ที่เก็บของ เสียงดังไปไหมคะทุกคน เอ่อ เสียงดังไปหรือเปล่าคะ คือทดสอบนะ ทดสอบ test ถ้ามันโอเคอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมา stream นะ yes ก็คือตั้งมาแป๊บนะจ๊ะ ขอ แป๊บหนึ่งนะ เราจะเอากระตุกนุ้ม กระตุกนุ้มมาตั้งนะฮะ คือ โอเคใช่ไหม เสื้อขาดทุเรศมากเลย แต่ก็อยากให้รู้ว่าเราเป็นคนที่จริงใจกับคนดูมาก ออกจะเซ็กซี่เร้าใจนะคะ โอ้โห โชว์ห้องเลยทีเดียวเขินเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้แขวนอยู่ เดี๋ยว spoil ตัวถัดไปแขวนไว้ เราจะไม่บอกว่าเรา cos อะไร เอ้ย แต่ก็คงเดาได้มั้ง เพราะว่าเราโพสต์โพสต์รูปไปใน Facebook แล้วนะคะ ถ้า เออ ถามอีกอย่างมีใครรู้บ้าง ถ้าสมมุติเราเปิดเพลงอนิเมะอย่างเงี้ย เรา stream ไปด้วยเปิดไปด้วยมันจะติดลิขสิทธิ์ไหม มีใครรู้บ้างคะ อันนี้ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่รู้นะ เห็น เห็นมีคนพูดว่าเออแบบ ถ้าเรา stream แล้วเราเปิดเพลงอนิเมะไปด้วยมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมอะไรอย่างงี้ นะคะ น่าจะติด ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> น่าจะติด นั้นเราก็ต้องลองดู สถานเดียว เอาเพลงอะไรดีนะ กุเลงกิ น่าจะติดนะคะ สวัสดีค่ะพี่ยู โอเค ถามเพื่อ ถามเฉยๆ <laughs> คมชัดลึกมาก เดี๋ยวก่อนนะ อาอาอาโบคุโน ไปก่อนนะคะบาย ค่ะนอนหลับฝันดีนะคะ กำลังคิดอยู่ว่า จะ stream ในไหนดี ระหว่างใน YouTube กับใน TikTok ปกติ ปกติไปสิงไหนกันน่ะ สิง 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 TikTok หรือว่าสิง YouTube สวัสดีค่ะ เสื้อขาดเซ็กซี่ไหมคะ ใส่จนเปื่อยเลย เปิดแล้วก็พูดไปด้วยจะได้ไม่ติด <laughs> สิงเฟซ เออ บาง บาง บางคนก็ stream stream ในเฟซ ผม YouTube ฮะ อ่า บางคนก็จะสิง YouTube เนาะ บางคนสิง Facebook บางคนก็สิง TikTok สิง YouTube เพลงตรงกันกับรูปที่หนูวาดเลยแฮนแน่แฮนแน่ สิง YouTube สิง YouTube ได้สามสี่เสียงแล้วนะ แสดงว่าบางเราเรามา stream ใน YouTube ดีกว่า บายค่ะ ค่ะ บ๊ายบายนะคะ เออ เราก็จะมาเล่าเรื่องเล่าประสบการณ์กันดีไหม ช่วงนี้แบบงานคอสเพลย์มันไม่มีเลย รู้สึกโศกเศร้าเสียใจมาก เออ สิ่ง YouTube แหมส่วนใหญ่สิ่ง YouTube ก็หมดเลยเว้ย ดูสิจะติดไหม คือมันตลกมากเลยคือเราเราทำ YouTube ใช่ไหม แล้วแบบ คือเราคือเราก็เปิดแบบโฆษณารับรายได้อะไรอย่างงี้ คือเราเข้า YouTube เรามาเว้ยแล้วเราก็ต้องมานั่งดูโฆษณาในคลิปของเราเราก็แบบ จะดูคลิปตัวเองยังต้องแบบดูโฆษณาอีก เออ แต่ก็แต่ก็โอเค ปั่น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 วิวให้ช่องตัวเอง รักษาสุขภาพก่อนครับช่วงนี้ ใช่ค่ะทุกคน เพราะว่าอ่า ในเฟซที่ที่คนรู้จักในเฟซก็ติดโควิดกันเยอะมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ หลายๆคนเลยเนาะ ใช่ บางคนก็หายแล้ว บางคนก็เพิ่งติด บางคนก็อยู่ในช่วงที่กักตัวอยู่ เพราะฉะนั้นก็ save ตัวเองนะคะ บางคนอยู่บ้านเฉยๆอะไม่ออกไปไหนอะ ก็คือยังยังติดเลยโควิดอะ มีอะไร ชวนเราชวนเราคุยได้นะ อันนี้ อันนี้เราลองลอง stream ดูซิว่ามัน มันจะโอเคไหม เอออยากรู้ด้วยว่ามันดี delay เยอะเปล่านะ แบตเหลือสามสิบสามพร้อมกับเน็ตที่ไม่เต็มใจ นอนเป็นมนุษย์ค้างคาว <laughs> เมื่อวาน เมื่อวานหลับเช้า เมื่อวานนอนหก ไม่ใช่เมื่อวานคืนได้นอนหกโมงเช้าวันนี้ เพราะว่าคุยกับน้องน้องคนหนึ่งนะคะ เป็นน้องที่สนิทในระดับหนึ่งก็คุยกัน คุยเรื่องงานงานคอร์สด้วยเออ เพราะว่าส่วนตัวนี้อยู่เชียงใหม่ใช่ไหม อยากไปเที่ยวงานกรุงเทพมาก ไม่ได้ไปหลายปีแล้ว <laughs> ฉันอยากไปงานมารุยะมากๆเลย งานงาน ที จี เอส หรือว่างานใหญ่ๆ ที่จริงอะมีมีแผนเก็บเก็บเงินนะคะ รอเรียนจบอยากไปงานคอร์สที่ต่างประเทศมากนะคะ เออ ไปสิงคโปร์ไปดูสาวๆ เออ ถ้าถ้าตัดคลิปทันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่ลงคลิปใหม่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่คลิปแต่งหน้าเนาะ เป็นคลิปเก่าๆนี่แหละ กาวแค่ไหนก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ <laughs> เออ มีใครแบบ ได้ได้ติดตามแอปอื่นดูการ์ตูนจากแอปอื่นไหมอย่างของ Bilibili อะไรอย่างนี้ที่ไม่ใช่ YouTube รอดูเลยครับ <laughs> จะว่าไปหน้าปกหน้าปกไลน์นี่คือแย่มาก เอาจริงๆไม่รู้ว่า คือก่อนจะไลฟ์เมื่อกี้มันถ่ายรูปเราอัตโนมัติเลยเว้ย แล้วเก๊กท่าไม่ทัน ลบไปแล้วค่ะ Bilibili <laughs> หนูดูแต่บีลีค่ะอ่า อันนี้ติดตามแต่ถ้าดูการ์ตูนตอนนี้ก็คือคือดูของมิวมิวไทยแลนด์เป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่าแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีของของของ วี ที วี ปะเอออันอันอันนั้นก็คือจ่ายแบบรายเดือนอยู่ดูพวกซีรีส์จีนด้วย <laughs> ปรมาจารย์ลัทธิมารอะไรอย่างงี้ ความหวังของหนูคือเอาช่องช่อง TikTok นะ ความหวังของหนูคือเอาช่อง TikTok คืนมา หืมทำไมอะ เอ้ย เมื่อวานใครได้ดู ใครได้ดูไลฟ์สดพี่เฟย์บ้าง ต้องต้องมีอ่ะ ต้องมีขนาดเพราะว่า เพราะเราก็ไปส่องดูเหมือนกัน พี่เฟย์ <laughs> ชอบ <laughs> ต้องต้องบอกก่อนว่าพี่เฟย์คือไอดอลเราอะไรอย่างงี้ เออ ดูไปดูมาก็เขิน <laughs> พี่เฟย์ก็จะพูดแบบงานคอสไทยกับต่างประเทศอะไรอย่างงี้ compare ความเปรียบเทียบ ซึ่งคนไทยอย่างเราก็น่าจะเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่า <laughs> ผู้จัดงานคอสเพลย์เนี่ย <laughs> คนที่ให้งบให้ทุน อะไรอย่างเงี้ย เขาเขาไม่รู้จักคอสเพลย์จริงๆ เฮ้ย เราเราเราพูดได้ไหมเนี่ยไม่ไม่ได้เนาะเดี๋ยวโดนหรือเปล่านะ เดี๋ยวโดนหรือเปล่านะ <laughs> เอาเป็นว่า มันเห็นได้ชัดเจนเนาะงานคอสต่างประเทศกับงานคอสไทย ก็หวังว่าโควิดดีขึ้นอะ คืองานคอสเพลย์อย่างเงี้ย มันจะดีขึ้นเนาะ เออ หวังว่าคนจัดจะแบบ คอสเพลย์มันต้องใช้เวลาเตรียมตัวนะคะ ตอนนี้คือการบ้านกับงานดองวาดรูปต้องเสร็จ การบ้านกับงานดอง การบ้านต้องมาก่อนนะจ๊ะ แต่เอาจริงๆแล้วพี่ก็เป็นคนที่ชอบดองเหมือนกันนะ ไม่นะ นี่เราไลฟ์มาสิบเอ็ดนาทีแล้วเหรอ อืม <laughs> มาแค่นี้แหละ พอละ ดีไหม ได้แต่หวังว่าจะดีขึ้นฮะ เหมือนกันค่ะ พี่กินถั่ว กินถั่วอีกละ ถั่วปักอะ อืม กินแล้วแบบกรุบกรับดี ก็เป็นว่า พรุ่งนี้นะคะ รอติดตามคลิปได้ ถ้าตัดทัน ถ้าไม่ทัน ก็จะเป็นวันพุธ วันนี้วันอังคารเหรอ เออเที่ยงคืนแล้วนี่ โอเค พรุ่งนี้มีลงคลิปใหม่นะคะ ก็ มากดไลค์ด้วยนะคะทุกคน อืม อร่อย โอเค ไปละ คือมา stream ในสภาพที่ทุเรศทุรังมากนะคะเนี่ย ดูดิ โอ้ <laughs> Hi I'm your fan from Indonesia. Ah Thank you เสียงสาม Thank you very much. <laughs> เขินเลยอ่ะ Thank you, thank you, thank you. Please follow me forever. Thank you. <laughs> อ้าวไปแล้วเหรอบ๊ายบายครับที่รักสวัสดีครับแต่เขาจะไปแล้วนะแต่เองเขาเขามาลองเฉยๆเน็ตหลุดนะเมื่อกี้ตอนนี้ด้วย เสียใจขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะ ก็ tomorrow นะคะ I have a new clip นะคะ please follow เอ๊ะนาฬิกาปลุก <laughs> นาฬิกาปลุกตอนเที่ยงคืนทำอะไรอยู่เนี่ย อุ้ยหน้าแดงเลยทำไมหน้าแดงนะสงสัยเราต้องเขินเพราะว่าเราคุยกับทุกคนแน่ๆเลยอะ อืมไปแล้วทุกคนไปละ <laughs> สิ่งแรกคือปลุกเป็นนกฮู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 กโอเค น้องเพิ่งกินแตงโมไปเอง พี่ก็ชอบกินแตงโมมากเลยนะ มันชุ่มฉ่ำแล้วก็หวาน โอเค โอเค โอเคค่ะทุกคน เอาเป็นว่า see you again นะคะ Tomorrow have a new clip, a new video, please follow. แค่สำเนียงโคตรไทยเลย โอเค เจอกันพรุ่งนี้ทุกคน บ๊ายบาย กิ๊กรออีกหนึ่งที ช่วงนี้ก็หน้าบวมโซเดียมหน่อยนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจเพราะว่ากินมาม่ากับไส้กรอกเยอะมาก เหนียงก็มี เดี๋ยวนะ มันปิดไงวะ นี่เหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม เอ๊ะเอาแล้ว เอาแล้ว เออ ตายละ โอเค เจอกันค่ะทุกคน พรุ่งนี้มีคลิปใหม่นะคะ